เพชรเพลินตา ตอนที่ 6 เพื่อนใหม่ คุณกฤษเพียงแค่กฤษโผล่หน้าเข้าไปในห้องนั่งเล่น เสียงอุทานอย่างดีอกดีใจก็ดังเซ็งแซ่ทำให้เจ้าของงานปลาบปลื้มมาก ที่สามารถชวนคนรักสันโดษอย่างกฤษมาร่วมงานเลี้ยงได้ กฤษแนะนำทุกคนให้เพชรเพลินตารู้จัก หญิงสาวยิ้มอายๆแล้วยกมือไหว้อย่างเรียบร้อย กิริยามารยาทอย่างเด็กที่ได้รับการอบรมมาอย่างดีทำให้ผู้ใหญ่นึกเอ็นดูได้ไม่ยาก กรอบกับหน้าตาน่ารัก ผิวขาวนวลเนียน และความเป็นหลานสาวของกฤษตามที่เขาแนะนำก็ทำให้หลายคนอยากเข้ามาทำความรู้จักกับเธอ น้องเพชรครับ เพชรเพลินตาเป็นหลานสาวผมเอง กฤษไม่อยากพูดให้มากเรื่องว่าเธอไม่ใช่หลานสาวแท้ๆของเขา แต่เป็นเพียงลูกสาวของเพื่อนรุ่นพี่ เพราะปากคนไปไวเหลือเกิน ถ้าหากมีใครรู้ว่าเขาอยู่ร่วมบ้านกับหญิงสาวที่ไม่ได้มีความผูกพันกันทางสายเลือด คงไม่แคล้วคิดเตลิดเปิดเปิงกันไปไกล เขาไม่กลัวคนนินทา แต่ไม่อยากให้ใครพูดถึงเพชรเพลินตาในทางไม่ดี ชื่อเพราะจังเลย อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ เจ้าของบ้านเอ่ยถาม เธออยู่ในวัยไม่น่าเกิน40 ปี ยังสาวพริ้งและสวยจัด 18 แล้วค่ะ เพชรเพลินตายิ้มตอบ อ้าว เท่าลูกสาวน้าเลย น้องแพรมานี่สิลูก เธอชะโงกหน้าไปตรงบันไดแล้วส่งเสียงเรียกคนข้างบน ไม่นานก็มีเสียงเดินลงส้นตึงตังมาจากทางบันได แม่มีอะไร หญิงสาวผิวสองสี หน้าตาบักบุญไม่รับเดินเข้ามาในห้อง มารู้จักเพื่อนใหม่ หลานสาวคุณกฤษชื่อเพชร อายุเท่าน้องแพรเลย ชื่อคล้ายกันอีกต่างหาก เจ้าของงานพยายามแนะนำให้หญิงสาวสองคนรู้จักกัน แต่ก่อนที่เพชรเพลินตาจะได้เอ่ยทักทายอะไรออกไป เธอคนนั้นก็โพล่งขึ้นมาเสียก่อน แม่ทำไมไม่บอกว่าพี่กฤษมาเนี่ย แล้วแพรก็หันหลังวิ่งขึ้นบันไดไป ทิ้งเพชรเพลินตาให้ยืนยิ้มเจืออยู่ตรงนั้น เพราะเพื่อนใหม่ไม่มีทีท่าว่าจะสนใจเธอเลยแม้สักนิดเดียว ขอโทษทีนะคะยายแพรมาอยู่ที่นี่เกือบ10 ปี มารยาทอะไรก็ลืมหมดแล้ว มือแข็งอย่างกับอะไร เจ้าของบ้านบ่นไม่จริงจังนัก กฤษเพียงยิ้มไม่ตอบอะไร แต่จูงยายหนูของเขาออกไปทำความรู้จักกับคนอื่นแทน คนนี้ชื่อแดน เป็นรุ่นพี่เพชรสักปี2 ปีละมั้ง หรือยังไงนะแดน อายุเท่าไหร่แล้ว กฤษถามผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งดูโทรทัศน์อยู่บนโซฟา เขาสูงพอๆกับกฤษผิวขาวจัด จมูกโด่ง ตาสีเทาอ่อนและผมสีน้ำตาล20 แล้วครับ น้องจะมาเรียนมหาลัยเหรอฮะ เขาตอบกฤษเป็นภาษาไทยสำเนียงแปลงหู แล้วหันมาพยักหน้าทักทายเพชรเพลินตาที่ส่งยิ้มอายๆตอบกลับไป ใช่ คงเข้าที่เดียวกับแดนนั่นแหละ แต่ตอนนี้ยังเรียนภาษาอยู่เลย เทอมหน้าคงเข้าเรียนเตรียมมหาลัยได้ ฝากดูแลน้องสักคนนะ แดนพยักหน้ารับ กฤษจึงนั่งลงข้างเขา แล้วชี้มือให้เพชรเพลินตานั่งลงบนโซฟาเดียวอีกตัวหนึ่ง พี่แดนเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน อยู่ที่เนี่ยมาตั้งแต่เกิด ที่พูดภาษาไทยได้เพราะแม่เขาสอนน่ะ ไม่อยากให้ลืมเมืองไทยลืมภาษาไทย กฤษอธิบายให้เพชรเพลินตาฟัง เธอเพียงพยักหน้า แดนจึงส่งยิ้มบางๆมาให้ แล้วชวนคุยให้เธอคลายความอึดอัดลงบ้าง บ้านพี่อยู่ไม่ไกลกับบ้านพี่กฤษวันไหนเหงาเหงาไม่มีอะไรทำก็เท็กซ์มา หมายถึงส่งข้อความน่ะ พี่พาไปเที่ยวได้ หรือมาเที่ยวบ้านพี่ก็ได้ แม่กับป้าป้าใจดี ไม่ต้องกลัว แดนพยายามผูกมิตรกับหญิงสาวหน้าตาน่ารัก เขาไม่ได้คิดอะไรกับเธอนอกจากความเอ็นดู เธอดูเรียบร้อยและขี้อาย ต่างจากเด็กที่นี่ส่วนใหญ่ที่จะกล้าคิดกล้าพูด แต่เขาเห็นว่าอย่างนี้ก็น่ารักไปอีกแบบ อาจจะเพราะโตมากับวัฒนธรรมต่างกัน เลยทำให้เธอดูน่าสนใจ แดนคิดว่าเธอดูคล้ายแม่ของเขา ที่อ่อนหวานนุ่มนวลและยิ้มสวย คุณกฤษสวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลย คราวก่อนงานสงกรานต์คุณกฤษก็ไม่ได้มา ไม่ทันไรคนที่แดนกำลังนึกถึงก็เดินมาสมทบ เธอเป็นหญิงวัยประมาณ50รูปร่างท้วมนิดๆแต่ดูสุขภาพดีและหน้าตาสดใสสมวัย สวัสดีครับพี่ดา เมื่อกี้ผมเข้ามาไม่เห็น เห็นแต่แดน กฤษทักทายกลับไปบ้าง ในบรรดาคนไทยทั้งหมดที่นี่ เขาเห็นจะสนิทกับดารา หรือพี่ดาคนนี้มากที่สุดแล้ว ความที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน รักสันโดษและไม่ชอบนินทาใคร จึงทำให้พวกเขาทั้งคู่เข้ากันได้ค่อนข้างดี พี่อยู่ในครัว ได้ยินว่าคุณกฤษมาแล้วเลยออกมาทักหน่อย แดนเขาอยากกินลาบหมู พี่เลยซื้อกับข้าวมาทำที่นี่ เพราะทำมาจากบ้านเดี๋ยวมันไม่อร่อย แล้วสาวน้อยนี่ใครเอ่ย น่ารักเชียวลูก ดารานั่งบนที่เท้าแขนโซฟาข้างลูกชาย กอดไหล่เขาอย่างสนิทสนม สวัสดีค่ะ เพชรเพลินตาค่ะ เรียกเพชรเฉยๆก็ได้ เพชรเพลินตาแนะนำตัวเอง เพราะมองหน้ากฤษแล้วเขาพยักหน้าให้เธอพูดเอง อ้าว ชื่อเพราะมากเลยลูก หนูมาเรียนหรือมาเที่ยวจ๊ะ ดาราถามอย่างใจดี เธออยากมีลูกสาวอีกสักคน แต่น้องสาวของแดนไม่มีโอกาสได้ลืมตามาดูโลก เธอแท้งตอนที่ตั้งครรภ์ได้6 เดือน หลังจากนั้นก็ไม่สามารถมีลูกได้อีก เมื่อเห็นเด็กผู้หญิงจึงเอ็นดูมากเป็นพิเศษ มาเรียนครับ หลานสาวผมเอง อันนี้กระซิบบอกแค่พี่ดานะ เป็นลูกสาวรุ่นพี่นะ แต่บอกทุกคนว่าเป็นหลาน ไม่อยากให้ปากต่อปากกันมากไป น้องเพชรอยู่บ้านเดียวกับผม กริดลดเสียงลงแค่พอได้ยินกันในกลุ่มเล็กๆนี้ ดาราพยักหน้าอย่างเข้าอกเข้าใจ เธอเองก็เคยโดนพิษขี้ปากคนมานักต่อนนักแล้ว บรรดาสาวๆในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำงานจริงจังอะไร พอว่างนักก็เลยเหงา แล้วจะมีอะไรฆ่าเวลาได้ดีไปกว่าการจับกลุ่มพูดถึงเรื่องคนอื่นเล่า น่ารักจริงๆนะคุณกริดผิวดีดี ปากนิดจมูกหน่อย พี่จองไว้ให้แดนเลยได้ไหมเนี่ย ดาราเอ่ยแซวกลั้วหัวเราะทำเอาเพชรเพลินตาหน้าแดงขึ้นมาทันตาเห็น แต่กริดไม่ขำด้วย เขาทำหน้านิ่งจนน่ากลัว แม่ พอเถอะครับ ผมไม่ได้คิดอะไรกับน้อง แม่ทำน้องเขินแล้วเห็นมาแดนรีบเข้ามากู้สถานการณ์เมื่อเห็นว่ากริดไม่สนุกด้วย โอ้ ขอโทษค่ะคุณกริดพี่ล้อเล่นเฉยๆนะพ่อแดนเขาเดทสาวอยู่คนหนึ่ง ชื่อแคทเธอรีนาน่าจะอายุพอๆกับน้องเพชรเลย เอาไว้แดนพาแคทเธอรีนามาเจอน้องสิลูก จะได้เป็นเพื่อนกัน แคทเธอรีนาคุยเก่ง แล้วก็คล่องไปหมด ให้พาเพชรไปเที่ยวจะได้ไม่เหงา ดารารีบขอโทษขอโพย เธอพอจะมองออกแล้วว่าหญิงสาวคนนี้ไม่ใช่หลานสาวสำหรับกฤษ ไม่เป็นไรครับ ผมเห็นน้องเพชรยังเด็ก ไม่อยากให้แกรีบมีแฟนเท่านั้นเอง พ่อเขาไว้ใจให้ผมดูแลลูกสาว ผมเลยค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้กฤษอธิบายด้วยสีหน้าดีขึ้นมาก เมื่อรู้ว่าแดนมีแฟนแล้ว เพชรเพลินตานั่งฟังเงียบๆมองคนโน้นทีคนนี้ที จนมาสะดุดใจตรงที่กฤษบอกว่าไม่อยากให้รีบมีแฟน ก็ตั้งแต่มาถึงที่นี่วันแรก กฤษก็เคยบอกไว้ว่ามีแฟนได้ ไปเดทได้ เขาจะไม่ห้ามไม่ใช่หรือ แล้วทำไมวันนี้กลับคำเสียแล้ว เดี๋ยวแม่ไปดูในครัวต่อ แดนชวนน้องคุยไปก่อนนะลูก แม่จะหาของว่างมาให้กินรองท้อง ดาราตบไหล่ลูกชายเบาๆ แล้วเดินไปทางครัว ยังไม่ทันที่จะได้คุยอะไรกันต่อ ก็มีใครอีกคนเข้ามาขัดจังหวะ พี่กฤษขา ทุกคนหันไปมองตามเสียง แพรกลับลงมาอีกครั้ง โผล่เข้ามานั่งเบียดข้างกฤษอย่างสนิทสนม เพชรเพลินตากลั้นยิ้ม รู้แล้วว่าทำไมเมื่อครู่ แพรถึงได้รีบร้อนขึ้นไปข้างบน เธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและแต่งหน้าทำผมใหม่นี่เอง จากตอนแรกที่ใส่เสื้อยืดกางเกงวอร์มและมัดผมไว้ลวกๆ คราวนี้เธอลงมาในชุดกระโปรงบานสีฟ้าสดใส ผมยาวสลวยดำขลับ ปล่อยสยายถึงกลางหลัง แม้จะผิวคล้ำแต่ก็นวลเนียนสวยเป็นสีน้ำผึ้ง จมูกโด่งรั้น และริมฝีปากบางรับกับดวงตากลมโต และเมื่อเธอเลิกทำหน้าบึ้งตึงอย่างก่อนหน้านี้ เพชรเพลินตาก็เห็นว่าผู้หญิงที่อายุเท่ากันคนนี้สวยมากทีเดียว กฤษยิ้มนิดๆ แล้วค่อยๆลุกออกจากที่นั่งอย่างละมุนละม่อม ด้วยการขอตัวไปเข้าห้องน้ำ จนเมื่อลับหลังชายหนุ่มไปแล้ว แพรจึงกระแทกตัวลงนั่งกับโซฟาอย่างหงุดหงิด ไม่ต้องออย ยังไงพี่กฤษเขาก็ไม่เอาเด็กอย่างเธอหรอก แดนปลายตามองหญิงสาวข้างตัวหนึ่งที ยิ้มมุมปากแล้วหันไปสนใจโทรทัศน์ต่อ อย่าเสือก แพรพูดภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำ เพชรเพลินตาถึงกับผงะไปเมื่อได้ยินอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าไม่เคยได้ยินคำหยาบ แต่แดนแก่กว่าเธอถึง2 ปี อย่างน้อยก็น่าจะต้องเคารพคนที่อายุมากกว่าบ้างไม่ใช่หรืออย่างไร เพชรไปกับพี่ดีกว่า แถวนี้อากาศชักจะไม่ค่อยดีแล้ว ไปดูในครัวกันว่ามีอะไรกิน แม่บอกจะไปหาอะไรมาให้กินก็ไม่เห็นมาสักที แดนบ่นนิดๆแต่ใบหน้ายิ้มแย้ม เพชรเพลินตาลุกตามเขา แล้วหันมาพยักหน้าเป็นเชิงขอตัวกับแพร แต่ฝ่ายนั้นกลับมองด้วยหางตาแล้วสะบัดหน้าหนีไป ทำเอาคนอัธยาศัยดีหน้าหมาน เดินสงบเสงี่ยมตามแดนไปในครัวโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย ยายแพรเนี่ยนิสัยไม่ค่อยดี เพชรห่างได้ก็ห่างไว้ พี่เจอประจำตามงานปาร์ตี้ แพรมันเดทหนุ่มคณะเดียวกับพี่ แล้วก็เล็งอากฤษของเพชรเอาไว้ด้วย พี่กฤษเขาก็รู้เลยพยายามเลี่ยง เขาไม่ค่อยอยากมางานวันเกิดนะบี แม่ยายแพรนี่เท่าไหร่หรอก เขาไม่อยากเจอยายแพรน่ะ แต่คงอยากพาเพชรมารู้จักคนไทยที่นี่ เพชรก็ช่วยๆกันยายแพร ให้ห่างๆจากพี่กฤษหน่อย ไม่งั้นโดนยายแพรนั่นง่าไปไม่รู้ด้วยนะ แดนกระซิบกระซาบให้เพชรเพลินตาฟังคร่าวๆ หญิงสาวพยักหน้ารับแข็งขัน เธอก็ไม่อยากให้อากฤษของเธอโดนใครง่าไปเหมือนกัน แม้จะไม่รู้ว่าทำไมก็เถอะ อ้าว แดนพาน้องมาทำอะไรในครัว ร้อนจะตาย ดาราหันมาเห็นสองหนุ่มสาวเดินเข้ามาก็เอ่ยทัก ก็เดาว่าพี่กฤษคงมาหลบยายแพรอยู่ในนี้ ผมเลยพาเด็กพี่กฤษมาส่งแม่มีอะไรให้เรากินบ้างครับหิวแล้ว แดนเดินเข้าไปกอดเอวแม่ที่กำลังลวกหมูสับอยู่บนเตา ปอเปี๊ยะทอดอยู่บนเคาน์เตอร์นั่นไงไปกินสิเอาให้น้องด้วย คนเป็นแม่ชี้ไปที่ถาดสแตนเลสใส่ปอเปี๊ยะทอดสีเหลืองทองสวยกับน้ำจิ้มถ้วยเล็กๆวางเคียงกัน แดนหยิบจานใบเล็กและส้อมออกมา2ชุดตักแบ่งให้ตัวเองและเพชรเพลินตาอย่างคล่องแคล่ว น้องเพชรอย่าเพิ่งกินจนอิ่มเผื่อท้องไว้กินลาบหมูฝีมือณดาด้วยนะอร่อยมากยังมีต้มยำขาหมูนี่อีกน้องเพชรมาช่วยอาชิมหน่อยว่ารสนี้โอเคหรือยังกริดก็ง่วนอยู่กับเตาเช่นกันเจ้าของบ้านสั่งอาหารมาเลี้ยงเป็นบางส่วนแต่อาหารไทยไม่ใช่จะหาสั่งกันได้ง่ายๆจึงต้องรบกวนคนมีฝีมือช่วยกันทำคนละไม้คนละมือส่วนใหญ่ก็จะเป็นดารากับกริดนี่แหละที่ทำอาหารได้รสชาติถูกอกถูกใจบรรดาคนไทยในเมืองนี้ อร่อยแล้วค่ะอากฤษเปิดร้านได้เลยนะคะเนี่ย เพชรเพลินตาชมเปาะทำเอาชายหนุ่มยิ้มกว้างก่อนจะปิดเตาแล้วหาถ้วยใบใหญ่มาตักเสิร์ฟ ไม่อยากไปแย่งลูกค้านาดาไง นาดาเขาเปิดร้านอยู่ในเมืองนะเอาไว้วันไหนเราไปถล่มร้านนาดากันกริดเย้าเจ้าของร้านที่หัวเราะออกมาทันที มาเลยจะกินให้หมดร้านก็ยังได้ไอเราก็ว่าคุณกริดหายไปไหนไม่ได้มาตั้งหลายเดือนที่แท้ก็มัวเลี้ยงหลานอยู่บ้าน ดารากระเซ้ากลับไปบ้าง ก็พอน้องเพชรมาอยู่ด้วยผมเลยทำกับข้าวกินทุกมื้อไงครับแต่ก่อนขี้เกียจทำเพราะอยู่คนเดียวเลยไปกินร้านพี่ดาได้บ่อยๆไว้ผมจะพาน้องเพชรไปหาที่ร้านนะครับ เขาตอบเอาใจดาราเพชรเพลินตาจึงเพิ่งรู้ว่าที่เขาทำอาหารทุกมื้อเป็นเพราะเธอมาอยู่ด้วย ยินดีต้อนรับเสมอจ้ะแต่ตอนนี้ออกไปข้างนอกกันได้แล้วไปแดนมายกถาดลาบหมูคุณกฤษขอแรงช่วยยกถาดปอเปี๊ยะออกไปหน่อยค่ะ ส่วนน้องเพชรเอาผักแกล้มนี่ไปนะจ๊ะเบาๆเดี๋ยวพี่เก็บในครัวแป๊บเดียวแล้วจะยกต้มยำตามออกไป ดาราจัดการแจกงานเสร็จสรรพส่วนตัวเองยังวุ่นวายกับงานในครัวไม่รู้จบ ขบวนแห่อาหารไทยเล็กๆเดินมาจนถึงห้องรับประทานอาหารที่มีคนทยอยย้ายที่มาจากห้องนั่งเล่นบ้างแล้วเจ้าของบ้านกระวีกระวาดเข้ามาช่วยหยิบจับทานอาหารพอเป็นพิธี ส่วนแดนกลับเข้าครัวไปช่วยดาราอีกครั้งกริดหาที่นั่งให้เพชรเพลินตาแล้วหันไปทักทายคนที่ยังไม่ได้เจอกันก่อนหน้านี้ น้องกริดเป็นไงบ้างจ๊ะไม่เจอนานเลยผอมไปหรือเปล่าเนี่ย หญิงสาวอายุไม่มากนักดูแล้วท่าทางจะแก่กว่ากริดไม่กี่ปีเดินตรงเข้ามาแตะแขนชายหนุ่มอย่างสนิทสนมกริดเบี่ยงกายหลบอย่างนุ่มนวลแต่ดูก็รู้ว่าเขาหวงตัวและไม่ชอบสัมผัสกับใครถ้าไม่จำเป็น สบายดีครับพี่ยุล่ะครับ เขาตอบกลับอย่างมีมารยาทแม้จะสุภาพแต่ก็รักษาระยะห่างและไว้ตัวอยู่ในที สบายดีพี่ทำเรื่องหย่าเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้โสดสนิท หญิงสาวเล่าออกมาราวกับจะบอกเป็นในๆแต่กฤษทำเหมือนไม่รับรู้ท่าทีนั้น เสียใจด้วยนะครับ แล้วลูกชายพี่ล่ะครับ ให้ใครเลี้ยง เขาถามถึงลูกชายวัย 3-4 ขวบของเธอ ซึ่งเคยเจอนานๆครั้งก่อนหน้านี้ ก็อยู่กับพี่นี่แหละ แต่ผัว สามีเก่าพี่เขาก็ส่งค่าเลี้ยงดูตามกฎหมาย นี่ไม่ได้เอามาด้วย เพราะพ่อเขามารับไปเที่ยว แล้วนี่ใครนะกฤษไม่เห็นแนะนำให้พี่รู้จักบ้าง มัวคุยกับพี่ยุเพลิน ลืมแนะนำไปเลย นี่น้องเพชรหลานสาวผมเองครับ พ่อเขาฝากมาเรียนที่นี่ น้องเพชรสวัสดีคุณนายุวดีก่อน เพชรเพลินตายกมือไหว้อย่างนอบน้อม แม้จะรู้สึกไม่ถูกชะตากับยุวดีสักเท่าไหร่นัก ฝ่ายนั้นก็มองเธอด้วยหางตาเช่นเดียวกัน เซนส์ของผู้หญิงบอกเธอว่า นี่เป็นอีกคนที่หมายตากฤษแต่ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจใครเลย ไม่ว่าจะรุ่นเด็กอย่างแพร หรือรุ่นใหญ่อย่างยุวดีคนนี้ หน้าตาดีนี่ แต่ขาวๆแบบนี้ฝรั่งไม่ค่อยชอบหรอก ชอบผิวแทนๆหน่อย อย่างพี่เนี่ยคนมาจีบเยอะแยะ เขาเรียกผิวสีน้ำผึ้ง มีเสน่ห์ แต่ก็ดีแล้ว ถ้าสวยเกินไปอาจจะเรียนไม่จบ ตั้งใจเรียนนะหนู ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสมาเรียนที่นี่ได้ง่ายๆ ยุวดีจีบปากจีบคอพูด โดยไม่สังเกตสายตาของกฤษที่เริ่มลุกโชนด้วยอารมณ์โกรธ แต่เพชรเพลินตาแตะแขนเขาเบาๆ เพชรมีอากฤษดูแลอย่างดี คงไม่มีเวลาไปทำตัวเหลวไหลที่ไหนหรอกค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเพชรนะคะ เพชรเพลินตาจีบปากจีบคอตอบกลับไป ด้วยกิริยาชะมดชะม้อยไม่แพ้กัน จนกฤษเกือบหลุดหัวเราะออกมายายตัวแสบของเขาเอาเรื่องเหมือนกันแฮะท่าทางจะไม่ต้องห่วงอะไรให้มากแล้ว ยุวดีเดินกระฟัดกระเฟียดจากไป เพราะกฤษทำเป็นสนใจอาหารโดยไม่มองเธออีก สองอาหลานกำมะหล่อหันมาสบตากัน แล้วเพชรเพลินตาก็ฉีกยิ้มจนตาหยี กฤษหัวเราะแบบไม่มีเสียง แล้วแอบยกนิ้วโป้งให้ใต้โต๊ะ ทั้งแพรและยุวดียังคงส่งสายตาหวานข้ามโต๊ะมาให้กฤษอยู่บ่อยๆ เขาเพียงยิ้มตอบเมื่อบังเอิญสบสายตากับเธอพอดี แต่โดยมากเขาจะทำเป็นมองไม่เห็น แล้วหันไปสนใจคนบ้านเดียวกันที่พามาด้วยเสียมากกว่า เพชรเพลินตาเองยิ่งเห็นอย่างนั้น ก็ยิ่งอยากยั่วสองคนนั้นทำเป็นออซ้อฉอล้อกับชายหนุ่ม อย่างที่ตอนอยู่บ้านไม่เคยทำ อากฤษขาตักสลัดให้เพชรหน่อยสิคะ เพชรเอื้อมไม่ถึง หรือไม่ก็ เพชรขอชิมไส้กรอกของอากฤษหน่อยได้ไหมคะ เพชรกินทั้งชิ้นไม่ไหว มันใหญ่ไป พร้อมกับสีหน้าออดอ้อนไร้เดียงสากฤษเกือบจะหัวเราะออกมาหลายต่อหลายครั้ง เมื่อเห็นกิริยาเกินงามของหลานสาวปลอมๆ แต่เขาก็เล่นตามบทที่เธอนำ คอยเอาอกเอาใจแม่สาวน้อยแสนสนที่บอกว่าอยากชิมไส้กรอกของเขาอย่างนั้นอย่างนี้ จนเขาต้องกลั้นยิ้ม แม้ในใจจะคิดเลยเถิดไปแล้วก็ตาม เมื่อชำเลืองไปยังยุวดี ก็เห็นสายตาไม่เป็นมิตรที่มองเพชรเพลินตา แต่เจ้าตัวเหมือนจะไม่สนใจ และยังคงเล่นบทหลานสาวผู้ใส่ซื่อของเขาต่อไป น้องกฤษสนิทกับหลานดีนี่คะ ยุวดีพยายามชวนคุย หลานรักผมนี่ครับ น้องเพชรน่ารัก ใครเห็นก็เอ็นดู จริงไหมครับพี่ยุ กริดตอบยิ้มยิ้มทำท่าภูมิใจเสียเต็มประดา ระวังอย่าตามใจมากนะคะ เด็กสมัยนี้น่ะ เดี๋ยวจะเหลิง พอติดเป็นนิสัยแล้วเราไม่ตามใจเข้าหน่อย ก็จะงองแงอาละวาด หญิงสาวพูดพลางชายตามองเพชรเพลินตานิดๆขอบคุณสำหรับความหวังดีของนายุนะคะ เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็ยังห่วงเพชรขนาดนี้นายุเป็นคนดีจังเลยค่ะ เพชรรู้สึกอบอุ่นมาก ขอบคุณจริงๆนะคะ เพชรเพลินตาตอบกลับเสียงใส ส่วนยุวดีได้แต่ถลึงตาข้ามโต๊ะมาให้ รู้ทั้งรู้ว่าโดนประชดประชัน แต่กลับคิดหาคำพูดตอบโต้กลับไปไม่ทัน ได้แต่ฮึดฮัดอยู่อย่างนั้น ทำเป็น innocent ดูก็รู้ว่าไม่เบา แพรบ่นลอยๆ ทั้งที่ปกติจะเป็นศัตรูกับยุวดี เพราะเล็งผู้ชายคนเดียวกัน แต่ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร จึงหันมารุมเพชรเพลินตาได้อย่างไม่เคอะเขิน แต่ไม่หนักเท่าแพรแน่นอนจ้ะ เพชรเพลินตาตอบกลับยิ้มยิ้ม ตีหน้าซื่อทำตาใสได้อย่างเป็นธรรมชาติ อี แพร เสียงตวาดจากแม่ดังขึ้นทำให้แพรต้องรีบกลืนคำพูดไม่งามลงคอไป ไม่ใช่ว่ากลัวแม่ แต่เพราะสำนึกได้ว่าเกือบลืมตัว หลุดกิริยาหยาบคายต่อหน้ากริดแดนหัวเราะออกมาอย่างกลั้นไม่ไหว แอบยกนิ้วโป้งให้เพชรเพลินตาระหว่างที่ไม่มีใครสนใจเขา จากที่คิดว่างานเลี้ยงวันนี้ต้องน่าเบื่อแน่ๆ แต่เพชรเพลินตากลับทำให้เขาสนุกกว่าที่คาดไว้ ช่างเป็นหญิงสาวที่น่าสนใจ เขาชักอยากจะทำความรู้จักเธอให้มากกว่านี้เสียแล้ว ไม่ใช่ทางชู้สาว แต่เหมือนน้องสาวที่น่าเอ็นดูสำหรับเขามากกว่า ก็ใครจะไปกล้า ในเมื่อสายตาผู้ปกครองของเธอบ่งบอกว่าหวงเสียขนาดนั้น ต่อให้เขาไม่มีแคทเธอรีนาเป็นแฟนอยู่แล้วก็เถอะ อากฤษนี่เสน่ห์แรงจังเลยนะคะ ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ตอมกันหึง เพชรเพลินตาแซวยิ้มยิ้มระหว่างทางขับรถกลับบ้าน เดี๋ยวสิ เปรียบเทียบให้ดีกว่านั้นหน่อยได้ไหม ตอมหึงนี่อาดูเหม็นๆหรือเปล่ากฤษพูดปนหัวเราะขณะที่ตาก็มองตรงไปข้างหน้า เคยไปให้ท่าสาวๆไว้เหรอคะ เขาถึงติดอกติดใจอากฤษของเพชรกันขนาดนี้ หญิงสาวถามด้วยน้ำเสียงปกติ แต่คนฟังเลิกคิ้วนิดๆ เมื่อได้ยินคำว่าอากฤษของเพชร ได้ยินแล้วมันช่างชุ่มชื่นหัวใจเสียจริง เพราะอากฤษของน้องเพชรหล่อมากต่างหาก ชายหนุ่มพูดแล้วหันมายักคิ้วทีหนึ่งทำเอาสาวน้อยหัวเราะร่วน ชมตัวเองก็ได้เหรอ ไหนเพชรดูหน่อยสิ หล่อจริงไหมนะ เพชรเพลินตาเอียงคอมองคนขับรถแล้วล้อเขาหัวเราะ แล้วละมือจากพวงมาลัยมาโยกศีรษะเธอเบาๆ หล่อกว่านี้ก็ไม่ใช่คนแล้ว เขาแซงพยักพเยิดกับตัวเองอย่างมั่นอกมั่นใจทำเอาเพชรเพลินตาหัวเราะลั่นรถ นี่ถึงขนาดยอมเป็นหมาเพราะอยากหล่อเลยเหรอคะ ไม่ใช่สิ เทวดาหรืออะไรก็ว่าไปได้ไหม ตอนแรกอานึกว่าน้องเพชรเป็นเด็กน่ารักทำไมยิ่งรู้จักยิ่งอ้อนแข้งล่ะ กฤษเองก็หัวเราะไปกับเธอ เขาพูดไปอย่างนั้น ทั้งๆที่ใจจริงรู้สึกว่ายิ่งรู้จักเธอ ก็ยิ่งน่ารักขึ้นทุกวันมากกว่า อ้อนแข้งที่ไหน น่ารักจะตาย เพชรเพลินตาเถียงยิ้มยิ้ม แววตาสดใสเป็นประกายพราว งั้นช่วยเป็นน่ารักไกลๆหน่อย เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะห้ามใจไม่ให้หลงรักเธอไม่ไหวแล้วนะ ไกลพอยังคะ เธอทำท่าเอนตัวไปชิดประตูรถทำให้เขาหัวเราะอีกครั้ง มานั่งดีๆเถอะ เป็นไงบ้างงานวันนี้ อาหารอร่อยไหม อาเห็นน้องเพชรไม่ค่อยกินเลย ไหนบอกว่าคิดถึงอาหารไทย กฤษชวนเธอเปลี่ยนเรื่องไปคุยไกลๆหัวใจหน่อย อร่อยดีค่ะ ลาบหมูของนาดาอร่อย ต้มยำของอังกฤษก็อร่อย แต่เพชรไม่ชอบบรรยากาศกับสายตานายุเลยกินไม่ค่อยลง เย็นนี้อังกฤษจะทำอะไรให้เพชรกินคะ เพชรเพลินตายิ้มประจบ เพราะหวังอาหารมื้อเย็นแสนอร่อยฝีมือกฤษ โดยปกติแล้วเที่ยงวันอาทิตย์เขาจะทำอาหารมื้อพิเศษ แต่วันนี้ออกไปข้างนอกกันมา มื้อพิเศษจึงเลื่อนเป็นตอนเย็นแทน กินชปาเกลไหม หน่อไม้ฝรั่งสีขาวกับแฮม เหมือนที่อาทำให้กินวันนั้น เขาตอบด้วยน้ำเสียงเรื่อยๆ แล้วก็แอบยิ้มเมื่อเห็นสาวน้อยข้างกายยิ้มกว้างสว่างไสว หูย เพชรชอบอันนี้ ไหนอังกฤษบอกว่าใกล้จะหมดฤดูของมันแล้ว ยังหาซื้อได้อีกหรอคะ น่าจะได้กินเป็นมื้อสุดท้ายของปีนี้แล้วล่ะ ช่วงนี้เริ่มเห็นเชอรี่ในตลาดบ้างแล้ว เราน่ะไปบ้านซาบีเนอร์บ่อยๆ แอบดูต้นเชอรี่หน่อยสิว่ามันเริ่มสุกหรือยัง ที่แท้อังกฤษก็รอกินของฟรีอยู่นี่เอง ซาบีเนอร์บอกว่าอีกสัก2 อาทิตย์ก็เก็บได้แล้วค่ะ เพชรเพลินตาเองก็เฝ้ารอที่จะได้เก็บเชอรี่จากต้นอยู่เหมือนกัน วันนี้บนถนนไม่ค่อยมีรถมากนัก เพราะร้านรวงปิดกันหมด แต่เมื่อเลี้ยวรถเข้าซอยมาก็พบว่าบรรดาเพื่อนบ้านหลายต่อหลายหลัง ออกมานั่งอาบแดดกันอย่างสบายอารมณ์ เพราะเป็นวันแดดดีอย่างที่หาได้ไม่ง่ายนัก เมื่อกฤษขับรถผ่านและมีคนจำรถเขาได้ก็โบกมือให้ กฤษจึงเปิดหน้าต่างส่งเสียงทักทายเป็นรายทาง เพชรเพลินตาเองก็ยิ้มทักทายไปด้วย ทั้งที่ไม่รู้จักบางคนด้วยซ้ำใช้เวลาไม่นานนัก ทั้งคู่ก็มาถึงบ้าน เดี๋ยวน้องเพชรไปปอกมันฝรั่ง วันก่อนอาซื้อลูกเล็กๆมา เอามาต้มแล้วใส่เนยนิดนึงนะ โรยผงเครื่องปรุงไปหน่อย ชิมให้เค็มนิดๆก็ใช้ได้แล้ว อาจจะไปทำหน่อไม้กับซอส เสร็จแล้วก็ไปลวกแฮม น้องเพชรจะกินกี่แผ่นก็หยิบออกมา อาเอา3 แผ่น เขาสั่งงานเสร็จก็เปิดตู้เย็นหรือหาวัตถุดิบออกมาจนครบ ซอสสำเร็จรูปมีขายเป็นกล่อง เอาออกมาอุ่นแล้วเติมเครื่องปรุงอีกนิดให้ถูกปากก็ใช้ได้ ส่วนหน่อไม้นี่ปอกแล้วเอาไปต้มจนสุก วางในจานคู่กับแฮมแล้วก็มันฝรั่งต้มคลุกเนย ราดซอสก็กินได้แล้ว ง่ายใช่ไหม เอาไว้อาจจะให้น้องเพชรลองทำเองทั้งหมด เผื่อวันไหนอาไม่อยู่น้องเพชรจะได้ทำเองได้ กฤษทำงานของตัวเองไปด้วย สอนวิธีทำให้เธอไปด้วย ถ้าอากฤษไม่อยู่ เพชรคงไม่ทำอะไรยากๆกินหรอกค่ะ แค่สปาเกตตี้คลุกเนยโปะไข่ดาว เพชรก็รอดตายแล้ว หญิงสาวพูดพลางตั้งอกตั้งใจปอกเปลือกมันฝรั่ง งั้นก็สอนเอาไว้เผื่อวันไหนน้องเพชรทำให้อากินบ้างไง ใจคอจะให้อาเป็นเชฟประจำตัวน้องเพชรไปตลอดเลยหรือไงหืม ได้ไหมล่ะคะ เพชรเพลินตาเงยหน้าขึ้นยิ้มหวานออดอ้อน ไม่รู้ ดูก่อน ถ้าน้องเพชรเป็นเด็กดีก็คงได้ละมั้ง เขาตอบทีเล่นทีจริง แต่เบือนหน้าหลบตาสาวน้อย เพราะกลัวว่าจะเผลอบอกความในใจออกไปทางสายตา งั้นเพชรจะเป็นเด็กดีของอากฤษไปตลอดเลย อากฤษจะได้ทำกับข้าวให้เพชรกินทุกวัน เห็นอาเป็นพ่อครัวหรือไง เขาหัวเราะกลบเกลื่อนอาการใจเต้นผิดจังหวะของตัวเอง ได้แต่ย้ำซ้ำๆในใจว่าเธอยังเด็ก และเขาไม่ควรคิดเกินเลย ไม่ใช่นะ อากฤษเป็นทุกอย่างของเพชรเลย เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นอา แล้วบางทีก็เป็นเหมือนพ่อด้วย เพชรเพลินตารีบพูด เพราะกลัวว่าเขาจะน้อยใจที่เธอเห็นเขาเป็นเพียงพ่อครัว พ่อ ชายหนุ่มพึมพำอย่างไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี หลายสัปดาห์ผ่านไป อากฤษขาซาบีเนอร์ชวนไปเก็บเชอรี่ สุกแล้วค่ะ เพชรเพลินตาพรวดพราดเข้ามาในบ้าน ตอนที่กฤษเพิ่งจะถอดรองเท้าเสร็จ เขายังคิดอยู่ว่าทำไมวันนี้บ้านเงียบเชียบกว่าที่เคย ที่แท้แม่สาวน้อยยังคลุกอยู่บ้านข้างๆนี่เอง เดี๋ยวอาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วตามไปครับ ชายหนุ่มยิ้มกับท่าทางตื่นเต้นของหญิงสาว เขาปลดเนคไทออกแล้วก้าวขึ้นบันไดไป ในขณะที่ได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านปิดดังปัง แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอวิ่งตึงตังจากไปอย่างรวดเร็ว เมื่อขึ้นมาถึงชั้นบน ก็พบว่าเพชรเพลินตาเตรียมกับข้าวตามที่เขาสั่งเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเธอรับผิดชอบหน้าที่ได้ดีมากก่อนที่จะออกไปเล่นสนุก ไม่นานกฤษก็ตามมาที่สวนหลังบ้านของซาบีเนอร์ หญิงชราทักทายเขาอย่างอบอุ่น แล้วตรงเข้ามากอด ก่อนที่กฤษจะโดนเจ้าหมาตัวโตกระโดดใส่ อย่างที่มันชอบทำเป็นประจำเมื่อเจอหน้าเขา มันทำราวกับจะรู้ว่าใครสามารถรับน้ำหนักตัวมันไหว และมันเล่นด้วยแรงๆได้ มันจึงชอบกฤษเป็นพิเศษ ชายหนุ่มหัวเราะร่วน เมื่อมันพยายามจะเลียหน้าเขาเป็นพัลวัน จนซาบีเนอร์ต้องตวาดเรียก มันจึงยอมหยุด แล้วเปลี่ยนไปวิ่งรอบๆตัวเขาอย่างพยายามจะชวนเล่นด้วย นิโคมันคึกมากเลยเวลาเจออากฤษตอนอยู่กับเพชรกับซาบีเนอร์มาเรียบร้อยกว่านี้ตั้งเยอะ เพชรเพลินตาพูดพลางหัวเราะอย่างเอ็นดูเจ้าหมาบ้าพลังที่ไม่ยอมหยุดวิ่งไปมาเสียที เห็นมันเก็บเชอรี่หรือยัง กฤษถามยิ้มยิ้มพยายามลูบหัวเจ้านิโคที่กระโดดไปกระโดดมาอยู่ข้างตัว ยังค่ะ เพชรกลับบ้านไปเตรียมอาหารไว้ให้อากฤษกลับมาทำแล้วก็เพิ่งมาบ้านนี้ได้แป๊บเดียว ก็เห็นรถอากฤษกลับมาแล้วเลยวิ่งกลับไปบอกอากฤษก่อนว่าเพชรอยู่นี่ งั้นเดี๋ยวอาจจะทำอะไรให้ดู ชายหนุ่มหันไปส่งภาษาเยอรมันกับเจ้าของบ้านอยู่สักพัก เพชรเพลินตาจับใจความได้ว่าเขาจะขออนุญาตเก็บลูกเชอรี่สักเล็กน้อย และซาบีเนอร์ก็อนุญาตอย่างเต็มอกเต็มใจ กฤษดึงปลอกคอเจ้านิโคมาใต้ต้นเชอรี่ แล้วออกคำสั่งเสียงดังพร้อมภาษามือ เจ้าหมาตัวใหญ่วิ่งเต็มแรง แล้วกระโดดถีบต้นเชอรี่ด้วยแรงทั้งหมดที่มันมี ผลที่ได้ก็คือลูกเชอรี่ที่สุกจัดร่วงกราวลงบนพื้นหญ้า กฤษคว้าตะกร้าเล็กๆบนโต๊ะขึ้นมาแล้วจัดการเก็บเชอรี่ที่ตกใต้ต้น มาเร็วน้องเพชร เดี๋ยวนิโคมันแย่งกินหมดไม่รู้ด้วยนะ เขากวักมือเรียกสาวน้อยที่ยืนหัวเราะวิธีเก็บเชอรี่ของเจ้าหมาตัวโต ที่ตอนนี้กำลังไล่เก็บเชอรี่อยู่เช่นกัน แต่เป็นเก็บแล้วเข้าปากเคี้ยว หลังจากนั้นมันก็คายเมล็ดออกมา โอ้โหยทำไมมันฉลาดอย่างนี้เนี่ย รู้จักคายเม็ดด้วย เพชรเพลินตาไม่สนใจลูกเชอรี่ที่ร่วงบนพื้น แต่เข้าไปดูเจ้านิโคกินเชอรี่ไกลๆ นิโค เด็กดี เก็บให้ฉันบ้าง หญิงสาวนั่งยองๆตรงหน้ามัน แล้วแบมือออกไป พูดกับมันด้วยภาษาเยอรมันกระท่อนกระแท่น นิโคเอียงคอมองอย่างไม่เข้าใจ แต่เมื่อเพชรเพลินตาแบมือซ้ำๆมันก็คาบลูกเชอรี่ที่ตกอยู่ใกล้ๆมาวางบนฝ่ามือเธอ หลังจากนั้นก็ผละไปหาลูกอื่นกินต่อ น่ารักจังเลย เพชรเพลินตาเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับเจ้าหมาตัวโต มันเองก็หันมาสนใจคนเล่นด้วย มากกว่าจะสนใจเชอรี่ที่ร่วงเกลื่อนพื้นไปเสียแล้ว สุดท้ายจึงมีแค่กริดที่ก้มๆเงยๆเก็บเชอรี่ลูกสวยๆจนเกือบเต็มตะกร้าใบเล็ก พวกเธอเอากลับไปกินเถอะ ฉันกินจนเบื่อแล้ว อยากกินเมื่อไรก็ให้นิโคมันเขย่าต้นไม้ให้ เอาไปให้หมดนี่แหละ อยากได้เมื่อไรก็มาเก็บไปได้ตลอด มันเยอะไปหมด ฉันกินไม่ทันหรอก เจ้าของบ้านบอกอย่างใจดี เมื่อกริดทำท่าจะแบ่งเชอรี่ที่เก็บมาได้ให้เธอด้วย เพชรเพลินตากล่าวขอบคุณ แล้วเข้าไปกอดหญิงชราใจดีที่กอดตอบอย่างอบอุ่น น้องเพชรฟังภาษาเยอรมันออกเกือบหมดแล้วนะเนี่ย เก่งมาก กริดชมขณะที่ทั้งคู่เดินตัดสนามหญ้ากลับมาที่บ้านของพวกเขา เพราะอากฤษติวให้ไงคะ สาวน้อยเงยหน้ายิ้มหวานแทนคำขอบคุณให้คุณครูส่วนตัว ชายหนุ่มยิ้มตอบแล้วลูบศีรษะเธอเบาๆ เดี๋ยวก็ลองไปสอบวัดระดับได้แล้วเนี่ย น้องเพชรหัวไวมากเลย สมแล้วที่พิชิตเคยอวดว่าน้องเพชรเรียนเก่งมาก กริดชวนคุยเรื่อยๆ นานมากแล้วที่เพชรเพลินตาไม่เอ่ยถึงพ่อที่เมืองไทย และเขาเองก็ไม่อยากไปสะกิดให้เธอนึกถึง เพราะทุกครั้งที่พูดถึงอนุชิต แววตาสดใสของหญิงสาวก็จะกลายเป็นเศร้าสร้อย และคราวนี้ก็เช่นกัน ไม่สำคัญอะไรแล้วล่ะค่ะ เพชรเพลินตาพูดด้วยน้ำเสียงเหงาๆ หลังจากวันนั้นเธอก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์จากพ่ออีกเลย เป็นกริดที่ต้องคุยกับอนุชิต แล้วมาอธิบายให้เพชรเพลินตาฟังอย่างมีน้ำอดน้ำทน เพชรเพลินตายอมเข้าใจในที่สุด แต่ก็ยังไม่ยอมคุยกับพ่ออยู่ดี กลับเมืองไทยกันไหม สัก 2-3 อาทิตย์ เดือนหน้ามีวันหยุดยาว อาว่าจะขอลาพักร้อนเพิ่ม แล้วกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่สักหน่อย น้องเพชรไปกับอาไหม กริดเอ่ยปากชวน ถ้าเธอไม่ไปเขาก็คงไม่ลาเพิ่ม อาจจะกลับไปไม่เกิน1 สัปดาห์แล้วก็รีบกลับมาดูแลเธอ แต่จะไม่ไปก็ไม่ได้ เพราะเขาเองก็ไม่ได้กลับเมืองไทยมาเกือบปีแล้ว พ่อกับแม่เริ่มจะบ่นคิดถึงเขาบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆ แทบทุกครั้งที่โทรศัพท์ไปหา กลับก็ได้ค่ะ เพชรคิดถึงอากงอาม่า คิดถึงเพื่อนๆที่ไทยด้วย เพชรเพลินตาตอบเบาๆ แม้จะบอกกริดไปอย่างนั้น แต่ในหัวกลับคิดถึงพ่อ ถ้าเธอกลับไปคราวนี้ ได้เจอหน้ากันอาจจะมีอะไรดีขึ้นบ้างก็ได้ แล้วอีกอย่าง เธอก็ไม่อยากทนเหงาอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ด้วย กริดลอบถอนหายใจที่เธอยอมไปง่ายกว่าที่คิด งั้นอาลางานและจองตั๋วเลยนะ ชายหนุ่มรวบรัดแล้วขึ้นชั้นบนไปทำกับข้าว ปล่อยให้เธออาบน้ำก่อน เพราะไปเล่นกับสุนัขมาจนมอมแมมไปหมด